หากู้สินเชื่อแบบว่าตะเวนไปทั่ว สุดท้ายแล้วมันมีสินเชื่ออยู่ในปั๊มน้ำมันอีกด้วย ปั๊มเขียวๆปั๊ม PT ซึ่งคุณฟังไม่ผิด สินเชื่อที่อยู่ในปั๊ม PT เนี่ยเขาเรียกว่าสินเชื่อ Max Me ตัวนี้จะให้วงเงิน 1 ล้านบาทแล้วก็ 100%เลยนะที่เขาไม่เอาสลิปเงินเดือน คุณอย่าเพิ่งอ้าปากค้าง ที่นี่เขามีสินเชื่อที่อยู่ในปั๊มจริงๆ มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์กับปั๊มน้ำมัน PT นี่แหละ ที่คอยผลักสินเชื่อ Max Me ออกมาสู่ตลาด ตลาดที่มีผู้คนต้องการเงินเยอะขึ้นทุกวันอีกด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ใครที่เติมน้ำมันกับ PT บ่อยๆ เคยเติมที่ปั๊มนี้ หรือแม้แต่ใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแผนมาเติมน้ำมันกับ PT ตลอดไปก็ได้ ก่อนอื่นแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สินเชื่อ PT ก็คงจะต้องดาวน์โหลดแอป Max Me มาก่อน ซึ่งหาโหลดได้ทั้ง Play Store และก็ App Store เมื่อคุณเข้าสู่แอปมาเนี่ย คุณจะเห็นเลยนะว่า เขาจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันที่เป็นสินเชื่อ ตัวแรกก็จะเป็นสินเชื่อด่วนกับสินเชื่อทะเบียนรถ ซึ่งวันนี้จะพูดถึงเฉพาะสินเชื่อด่วนจะดีกว่า เพราะว่าสินเชื่อทะเบียนรถเนี่ยยังไงก็เข้าใจกันดีอยู่แล้ว เมื่อคุณกดเข้ามาในเมนูของสินเชื่อด่วน นางก็จะพาคุณเด้งไปที่หน้าของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะ คุณจะเห็นเลยว่าสินเชื่อ Max Me นั่นก็คือสินเชื่อเงินด่วน Money Thunder ที่คุณรู้จักดีนั่นเอง สินเชื่อใน Max Me ก็คือ Money Thunder แล้วถ้าคุณจะสมัครสินเชื่อ เขาก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่คุณจะต้องระบุลงไป ชื่อสกุล เลขบัตรประชาชน เบอร์มือถือ แล้วก็หมายเลขบัตร Max Me ซึ่งในส่วนนี้ให้คุณติ๊กถูกนะ แล้วก็กดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้เลย จากนั้น Max Me เองเนี่ยเขาก็จะส่งต่อให้คุณนะ ให้คุณไปดาวน์โหลดแอป Money Thunder แต่ถ้าใครดาวน์โหลดไว้แล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่แอปให้คุณได้เลย ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปสมัคร Money Thunder ซะเลยล่ะ โดยตรงไปเลย มันก็ได้ เพียงแต่ว่า Max Me เนี่ย เขาจะช่วยคุณอีกแรงหนึ่งนะ ที่จะช่วยเป็นโควต้าให้คุณนั่นแหละ ส่งคุณเข้าไปสมัคร Money Thunder ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย Max Me เนี่ยก็จะเป็นแบ็คหลังให้คุณนั่นแหละทำให้คุณมีฐานการเงินที่มันแน่นขึ้น มีโอกาสในการขอกู้เงินได้แน่นขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกู้กับที่นี่นะ คุณจะได้รับดอกเบี้ยเหมือนกับไปสมัคร Money Thunder ทั่วไปนั่นแหละ 0.83% ต่อเดือน แล้วก็รู้ผลไวใน 10 นาที จะบอกว่าโครงการนี้นะที่จะสมัครผ่าน Max Me เนี่ยหมดเขตแค่สิ้นปี 2566 นี้นะ บอกเลยว่าไม่ใช้สลิปแบบ 100% ใครที่ผ่านแล้วก็ยินดีด้วย แต่ส่วนตัวไม่ผ่านเลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ